หากพูดถึงเรื่อง skill เราจะไม่จบเพียงแค่วิดีโอที่แล้วนะคะ เพราะบางคนอาจอยากจะสมัครตำแหน่งที่ต่างกัน วันนี้พี่จะยก 4 skill ของตำแหน่งต่างๆ มาให้น้องๆดูนะคะ น้องๆสามารถเอาไปใช้ในเรซูเม่ได้เลย screenshot กันได้นะ แล้วก็เอาไปเลือกดูว่าอันไหนเหมาะกับเรา อ่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างของ Sales Skill นะคะ Sales Skill เนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ Customer Relationship Management เราเลือกเอาสักประมาณ 3 อย่างเนาะ3ถึง4หัวข้อ ลองเอาไปใส่ดูได้เลยนะคะ แต่ถ้าเป็นพี่พี่จะเลือกเรื่องของ Teamwork แล้วก็ Empathy กับ Time Management เป็นเรื่องที่สำคัญค่ะ ส่วน skill ที่สำคัญอีกที่ขาดไม่ได้เลย ถ้าน้องๆไปสมัครงานเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ technical skill หรือว่างานบัญชีอะไรอย่างเงี้ย โปรแกรมต่างๆ เหล่านี้ ถ้าน้องๆเป็นน้องๆสามารถเลือกไปใส่ได้เช่นกันนะคะเอาต่อไปรัวๆ มันจะมีเรื่องของ accounting แล้วก็ finance skill นะคะ อันนี้ก็เป็น skill หลักๆ ที่น้องสามารถเลือกได้เนาะ อาจจะเป็นแบบ clear communication แล้วก็แบบ accounting software ที่น้องๆรู้จักน้องๆสามารถใส่ไปได้เลยนะ แล้วก็อย่างสุดท้าย education skill ถ้าน้องๆจะทำงานเกี่ยวกับพวกเรื่องของการศึกษาอะไรอย่างเงี้ย น้องๆสามารถใช้คำว่า communication skill น้องๆดีมากแล้วก็ motivation นะคะ หรือไม่ก็เป็น stress management เพราะว่าการที่เราสอนเกี่ยวกับเรื่อง education เนี่ย เราเครียดไม่ได้เนาะ ตามนี้เลยค่ะ ก็จะมีนะ education skill ที่สามารถใส่เข้าไปได้ accounting finance skill หรือว่าเป็น technical skill และที่สำคัญคือ sales skill นะคะ ลองเลือกไปใส่ดูแล้วก็ screenshot ดูนะ Good luck ค่ะทุกคน